ครูบาน้อย เล่าเรื่องลี้ลับ ระหว่างการธุดงค์ครั้งสุดท้าย สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์เป็นอย่างมาก หลังจากพระญาณวิชัยภิกขุ หรือครูบาน้อย วัดถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ได้ละสังขารอย่างสงบ ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ด้วยสิริรวมอายุ สามสิบสี่ ปี โดยครูบาน้อยเป็นที่เคารพต่อบรรดาลูกศิษย์มากมาย เพราะครูบาน้อยเป็นผู้ทำเทียนสะเดาะเคราะห์ เทียนสืบชะตา เทียนศิวลี การปลุกเสก การดูฤกษ์ยามต่างๆที่โด่งดังในทางภาคเหนือ ปกติครูบาน้อยมักจะปลีกวิเวก ตัดขาดจากโลกภายนอก และเข้าไปปฏิบัติธรรมในพุทธสถานถ้ำเชตวัน อีกทั้งที่ผ่านมายังประกาศตัดทางโลกสามปี เพื่อเข้าบำเพ็ญกรรมฐานในถ้ำ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เช่นเดียวกันกับครูบาบุญชุ่ม ที่ได้ปฏิบัติมาก่อนหน้านั้น นอกจากนั้นที่ผ่านมา ครูบาน้อยยังออกธุดงค์อย่างสม่ำเสมอ และจากการธุดงค์ครั้งสุดท้ายของครูบาน้อย ยังได้บันทึกเรื่องลี้ลับเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าจำได้ว่า การธุดงค์ครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้า แตกต่างจากทุกๆครั้ง คือแต่ก่อน ข้าพเจ้ามักชอบเดินตามลำพังองค์เดียว เพื่อตัดความเป็นปริโพธเป็นห่วงกับคนอื่น แต่ครั้งสุดท้ายที่ข้าพเจ้าออกธุดงค์ ข้าพเจ้ามุ่งหน้าไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีสามเณรติดตามไปองค์หนึ่ง คือสามเณรเอก การธุดงค์ครั้งนี้ ข้าพเจ้าเริ่มออกจากเมืองน่าน และแวะกราบครูบาป่านิกร ที่ปางประทีป อำเภอลี้ พักอยู่กับครูบาสองสามวัน การเดินทางจากปางประทีป อำเภอลี้ ไปทางบ้านผาใต้ ห้วยทราย แม่กองวะ แม่ลาน จนทะลุออกมาทางบ้านทุ่งโป่ง อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ สุนัขสามขา อาสานำทางไปธุดงค์ พอมาถึงบ้านกองวะ มีสุนัขสามขาตัวหนึ่ง อีกขาหนึ่งคงได้รับบาดเจ็บ หอบสังขารของมันวิ่งเข้ามาทำความคุ้นเคยกับข้าพเจ้า และมันก็วิ่งออกนำหน้านำทางข้าพเจ้าไปเรื่อยๆ ตอนแรกข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจอะไรกับมัน เพราะคงคิดว่ามันคงตามมาไม่ไกล แต่พอเอาเข้าจริงๆมันทั้งวิ่งทั้งเดิน ตามข้าพเจ้าผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า จนข้ามจังหวัด ข้าพเจ้ากับสามเณร พยายามไล่ให้มันกลับบ้าน เพราะเกรงว่าจะมีอันตรายกับมัน และข้าพเจ้าก็ยังไม่รู้หนทางข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร กลัวว่าจะต้องทิ้งมันไว้ณที่ใดที่หนึ่ง แต่มันก็ไม่ยอมกลับ ยังคงวิ่งนำทางของข้าพเจ้าไปเรื่อยๆข้าพเจ้าไปจนทะลุบ้านทุ่งโป่ง อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ คืนนั้นข้าพเจ้าแวะปรากฏณริมน้ำห้วยแม่หาด ใกล้ๆกับบ้านทุ่งโป่ง และยังคงมีเจ้าสุนัขสามขาคอยอารักขาติดตามอยู่ไม่ห่าง หรือว่ามันอาจจะมีกรรมที่ต้องมาตามข้าพเจ้า และในใจของข้าพเจ้า ก็ยังหวั่นอยู่ไม่น้อยว่า มันจะสามารถตามข้าพเจ้าไปได้ไกลแค่ไหน ก็ยังไม่อาจทราบได้ ผีหลอก หรือจิตหลอกกันแน่ พอข้าพเจ้าปักกลดที่ริมห้วยแม่หาด เย็นวันนั้น พอจักแจงบริขารเสร็จ ก็ลงไปส่งน้ำในแม่น้ำ เสร็จแล้วก็เข้าภาวนา ข้าพเจ้าเลือกปักกลดใต้ต้นมะขาม ส่วนสามเณรปักกลดอยู่ที่ริมกอไผ่ ห่างกันพอสมควร ข้าพเจ้าไหว้พระสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตา ก็ล้มตัวลงนอนด้วยความอ่อนเพลีย ที่เดินทางไกลมาทั้งวัน เป็นเวลาดึกกี่โมงก็ไม่ทราบ หูของข้าพเจ้าได้ยินเสียงวัตถุชนิดหนึ่ง มีขนาดใหญ่ ตกลงมาใกล้ๆกับกฎของข้าพเจ้า พอลืมตาดูแต่ด้วยความมืด จึงทำให้สายตาของข้าพเจ้า ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย และเสียงนั้นก็กลายเป็นเหมือนเท้าใหญ่ๆเดินเหยียบใบไม้แห้งเข้ามาใกล้ๆบริเวณกฎของข้าพเจ้า แล้วเดินวนเวียนอยู่อย่างนั้น ข้าพเจ้าพยายามควานหาไฟฉาย แล้วก็ส่องดูบริเวณรอบๆก็พบแต่ความว่างเปล่า ตอนแรกข้าพเจ้าคิดว่าเจ้าสุนัขสามขาแต่ส่องไฟไปดู มันก็กำลังนอนหลับสบายอยู่ใต้พุ่มไม้ใกล้แม่น้ำ ซึ่งไกลมาก ข้าพเจ้าจึงตะโกนปลุกสามเณร ให้ตื่นและลุกขึ้นภาวนา แผ่เมตตาให้แก่เจ้าที่เจ้าทางจนสว่าง ก็เป็นอันไม่ได้นอนทั้งคืนในคืนนั้น